สวัสดีครับท่านผู้ชมผมนิดหรือได้ซ่อมไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่กับแอดมินก๊อต
ผมสวัสดีครับ
วัยรุ่นบ้านแพ้วและ พี่ออมสินเป็น
ครับ เป็นแอดมินขับบ้านแพ้วน่ารักครับ
แอดมิน ครับจากที่ทุกคนได้ทราบอยู่แล้วนะครับว่าบ้านแพ้วเนี่ยนะครับเกิดอัคคีภัยนะครับ ก็สร้างความเสียหายเป็นจำนวนมากเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับภาพไม่เหลืออะไรเลยนะครับหมดความเสียหายนี่หลายล้านเลยนะครับ
ใช่ครับ
จากที่เห็นในภาพก็จะเป็น เหลือแค่ตู้เซฟมา
ใช่
คืออะไรที่เป็นพื้นไม้นี่คือเสียหายหมดเลยนะครับ เหลือแค่ ตู้เซฟที่ลอยอยู่โดดๆเห็นไหมครับ ก็จะมีแค่ตู้เซฟ แต่ตู้เซฟนี่นะก็จะเป็นน่าจะเอาสิ่งของออกไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าด้านบนมีรอยเจาะนะเห็นในภาพไหมครับ ก็หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับแอดมินก๊อตก็ได้คิดว่าเอ๊ะเราจะช่วยเหลือยังไงดีถูกไหมครับ
ครับผม
หลังจากนั้นคิดว่าจะทำยังไงครับ ช่วยยังไงครับ
ก็เลยคุยกับรุ่นพี่ครับก็คือพี่อมสินครับ
พี่ออมสินครับ
แอดมินขับคนเขาน่ารักก็เราคุยครับว่าเราจะ
ครับ
ทำกิจกรรมอะไรที่สามารถที่จะช่วยเหลือเยียวยาสำหรับผู้ที่ประสบเหตุเพลิงไหม้ได้
ครับครับ
นะครับพี่อมสินก็เลยช่วยประสานผู้ใหญ่
ครับ
ว่าตรงนี้เรามีเป็นศูนย์กลางอยู่แล้วเป็นศูนย์ร่วมใจห่วงใยคนบ้านแพ้ว
ครับ
นะครับแล้วเราก็ เริ่มจัดกิจกรรมขึ้นมา
อืม
ก็ เหมือนว่าเราได้ collab กันนะครับอย่างขับคนบ้านแพ้วได้
ครับ
collab กับวัยรุ่นบ้านแพ้ว
ครับ
นะครับแล้วเราก็ระดมพลซึ่งวัยรุ่นบ้านแพ้วหนึ่งเรามีกำลังเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
นะครับส่วนพี่อมสินก็คือกำลังหลักเขาคือการประชาสัมพันธ์
ครับ
หนึ่งประชาสัมพันธ์กับกำลังพลยิ่งมารวมกันมากเท่าไหร่ครับ ของการเปิดรับบริจาคมันก็ยิ่งมากเท่านั้น
ทีนี้ของที่เราได้มาเนี่ยมันเยอะมากจนที่เราน่าจะเอาไปทำประโยชน์กับทางโรงพยาบาลสนามหรือเปล่าครับ
ใช่ครับก็คือของส่วนหนึ่งเนี่ยคือว่าต้องบอกว่าตอนที่เราจัดกิจกรรมเนี่ยตอนแรกเราไม่คิดหรอกว่า
อืม
พี่น้องเนี่ยจะช่วยกันมาเยอะขนาดนี้
อืมจริงครับ
ในเมื่อ ช่วยกันมาเยอะขนาดนี้เราก็ต้องมีแผนสองแล้วครับว่า ของเนี่ยคือของมันมีอายุการใช้งานเพราะว่าเป็นของบริโภค
ใช่ครับ ถูกครับ
นะครับเราก็ผมเองก็ได้คุยกับพี่อมสินว่าเราจะมีช่องทางไหนบ้างที่จะระบายของตรงนี้ออกไปได้บ้าง
ครับ
ในเมื่อที่ของมันเยอะจนเกินไปทีนี้ก็คือณตอนนี้มันเป็นสถานการณ์โควิดนะครับมันมีศูนย์
ครับ
CI แต่ละพื้นที่อยู่อย่างเช่นโรงพยาบาลสนามเนี้ยเขามีความจำเป็นที่ต้องใช้อย่างพวกมาม่า
ครับ
เป็นต้นนะครับพวกมาม่าอาหารแห้งเป็นต้นเนี้ยมันมีความจำเป็นต้องใช้ผมเองบอกว่าเลยประสานพี่อมสินเพราะพี่อมสินนั่นเขาจะดูแลในส่วนเรื่องพวกนี้อยู่ด้วย
ครับ อืมครับ
นะครับก็เลยว่านั้นของส่วนหนึ่งเนี่ยผมขอแบ่งไปให้พี่น้องที่อยู่โรงพยาบาลสนามดีกว่าเพราะว่า พี่น้องตรงนั้นน่ะล้วนก็เป็นคนบ้านแพ้วเหมือนกันเท่ากับเราได้บุญสองต่อเลยสำหรับคนที่บริจาคเข้ามานะครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ครับเพราะเราก็คงไม่เก็บไว้อยู่แล้วเยอะแยะประมาณนี้เราก็ไม่รู้จะไว้ทำไมเราก็ไปแจกให้หมด
ใช่ครับ
จริงๆจริงๆต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยเราจะแบ่งกิจกรรมเป็นสองช่วงคือช่วงรถนะครับใช่ไหมกับช่วงเรือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วงรถเนี่ยพอของมาเนี่ยเมื่อวานเราเมื่อวันที่ของมาเนี่ยเราก็ได้กระจายจัดเป็นเซตๆครับประมาณ20ชุดได้นะครับแล้วก็เอาไปให้ผู้ประสบภัย
ครับอ๋อก็หมายความว่าคนที่มางานเราเนี่ยก็คือ ใครที่สะดวกมาทางรถก็คือมาทางรถมาทางบกใครที่มาทางน้ำก็คือมาทางน้ำใช่ไหมครับแล้วมาช่วยสองรอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
หมายความว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมมารอบเย็นของที่เห็นอยู่นี้คือมารอบเย็นนะครับรอบที่มาทางบกเนี่ยก็คือมารอบเที่ยงเนี่ยเราได้แจกไปหมดแล้ว
ครับ
ถูกไหมครับแล้วก็รอบที่เหลือรอบเย็นเนี่ยเราจะไปแจกกับ ศูนย์อะไรเรียกอะไรนะครับ
ศูนย์ CI ครับ
CI ครับศูนย์พักคอยประจำตำบลนะครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกระจายของกันส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับ
ไปครับเดี๋ยวเราไปดูภาพตอนที่เรา เอาของไปให้เขาเลยนะ
ใช่ครับผม
มันเป็นอะไรที่มันแบบ มีความสุขครับแล้วคนที่ให้มานี่ก็ได้บุญด้วยนะ
แล้วกลับได้บุญสองต่อครับ
ถูกครับ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเสพเพลิงไหม้หรือผู้ป่วยโควิดก็คือคนบ้านแพ้วทั้งหมด
เรามีหน้าที่แค่ ประชาสัมพันธ์ไหมคือมีใครอยากจะช่วยเหลือก็
ก็ได้ครับโทรมาได้ครับ
มารวมที่เราแล้วเราก็ไปให้
ก็ติดต่อมาทางพี่อมสินก็ได้ครับขับคนบ้านแพ้วน่ารักหรือไม่ก็ทักแชทเพจวัยรุ่นบ้านแพ้วมาครับพวกเราก็เปรียบเสมือนสื่อกลางสำหรับคนบ้านแพ้วเลยครับผม
ครับ ครับ สื่อกลาง อันนี้จริงไหมครับเขาบอกว่าศูนย์เขาเรียกศูนย์อะไรนะครับ
ศูนย์ CI ครับ
ศูนย์ CI เขาบอกว่ามี ขาดแคลนเรื่อง
ของอุปโภคบริโภคครับ
ใช่ครับแปรงสีฟันยาสีฟันยาสระผมสบู่อะไรพวกนี้ครับ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของแห้งปลากระป๋องมาม่าอะไรพวกนี้เพราะว่าพวกนี้เวลากักตัวเนี่ยสมมุติว่าตรวจพบเชื้อแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้กักตัวที่บ้านอย่างต่ำก็ต้อง14วัน
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพื่อในการรับยาในการทานยาให้ครบนะครับแล้วก็ต้องมาตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากตรวจแล้วเนี่ยอีก14วันก็ยังต้องอยู่ในบ้านนะครับเป็นการกักตัวเพื่อ
ครับ
save ให้กับชุมชน save ตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
ก็เท่ากับ1เดือน
ก็ ครับ
นะครับในการรักษา
ก็สรุปแล้วใครจะ ติดต่อบริจาคก็ แอดมินก๊อตวัยรุ่นบ้านแพ้วและพี่ออมสิน
ครับ
กลุ่ม
ขอบคุณบ้านแพ้วน่ารัก
ครับคนที่เราน่ารัก
ครับก็ติดต่อมาทางนั้นเลยครับก็ตามลิงก์นี้เลยครับหรือว่าเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์นะครับทั้งสองกลุ่ม หนึ่งกลุ่มกับอีกหนึ่งเพจนะครับถูกไหม
ใช่ครับหนึ่งขับไปหนึ่งเพจ
แปะไว้ใต้ลิงก์ หนึ่งขับ
หนึ่งขับไปหนึ่งเพจ
ต้องบอกอย่างนั้น นะครับ